สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเนาะค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวก็สิมาเก็บผักโหระพาเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โหระพาที่เฮาเอามาปลูกชำเอง แหนงมันเนาะค่ะ แหนงที่กินอยู่ร้าน แล้วเอามาเสียบเองค่ะ งามงาม มาค่ะ มาเก็บกันก่อน งามแฮงค่ะพี่น้องค่ะ เราจะตัดเอาหมดเลยเนาะค่ะ เพื่อจะว่าจะให้มันแตกแหนงโป่งใหม่ ดูค่ะ สวยๆ งามๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่เฮาเก็บผักมาแล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ มากินกันเลย มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเนื้อเปื่อย เส้นเล็กเนื้อเปื่อยน้ำตกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงมาแล้วเรียบร้อย เฮาจะมาใส่แต่ไอ้พริกเผา ใส่พริกเผา ใส่ลงไปเลย หอมๆ ยั่วๆ เลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ตามด้วยโรยชีหอมค่ะพี่น้อง ผักได้มากินกับกันหลายอย่างหลายแนวค่ะ โหระพา โหระพาที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะ โหระพา พริกจี่ พริกกี่ บักถั่วฝักยาว สลัด พริกสกรู มาค่ะ กะปิพร้อมพี่น้องค่ะ แซ่บๆ นำกัน ป๊าด จะคนได้บ่ล่ะนี่ ล้นถ้วยคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไอ้เนื้อเอ็นแก้วเนาะค่ะ เอ็นแก้ว ลูกชิ้นเนื้อ เส้นเล็ก พริกเผา หอมพริกเผาค่ะพี่น้อง กินแบบยั่วยวนแฮง แซ่บมาก ว้า ผักได้เป็นผักกวางตุ้งกับผักบุ้ง ผักบุ้งเทโพ มาพี่น้องค่ะ ฟาดกันเลย หิวข้าว มาค่ะ เอ็นแก้ว เปื่อยๆ เด้งๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ปรุงรสชาติออกเปรี้ยวหวานคือเก่าค่ะ แซ่บแฮง นัว นี่ ผักกวางตุ้ง โอ้โห นัวคักนัวแน่ พริกสกู แซ่บ เอ็นแก้วตุ๋นแบบเปื่อยๆค่ะพี่น้อง ฮ้อนซ้อฮ้อนใส่กันเบิ่งดู เหี่ยแตกเหี่ยแตน โอ้ นัวคัก หวานนะ เหงื่อออกเป็นเม็ดเป็นเม็ดแล้ว กินก๋วยเตี๋ยวใส่ผักหลายๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ความแซ่บนี่บ่ต้องห่วงเลย สลัดคอส ป๊าด ฮ้อนกับเผ็ดใส่กันพี่น้อง <coughs> เหี่ยแตกเหี่ยแตน เอ็นแก้ว มันลื่น เลิศแฮง แซ่บ กินกับหยังก็เข้ากัน ข้อยมัก ดู ป๊าด ฮ้อน แซ่บโดยที่ว่าบ่มีกลิ่นเหม็นเขียวของพริกเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ กินกับกะปิกับก๋วยเตี๋ยวนี่กลมกล่อมแฮง โอ้ ว้า เต็มเลย เด้งๆ กรุบๆ ว้า กินบ่เบิดคือเก่าแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย ผักบุ้งก็กรอบดีดี บุ้งเทโพ สู้บ่ไหวค่ะพี่น้อง อิ่มแฮงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ